สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นนะครับในการอ่านไพ่ยิปซีพยากรณ์ดวงนะครับคลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์ดวงของผู้ที่เป็นชาวราศีสิงห์นะครับราศีสิงห์ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 สิงหาคมถึงวันที่ 16 กันยายนนะครับซึ่งเป็นการแบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับกับการเปิดไพ่ยิปซี3สำรับนะครับในการพยากรณ์ดวงเรื่องการงานการเงินและก็ความรักโดยพอประมาณนะครับซึ่งเป็นดวงกว้างๆนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวของผู้ใดนะครับคำพยากรณ์ที่อ่านออกมาก็มีตั้งตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะครับหรืออาจจะไม่ได้ตรงกับผู้ใดเลยก็ได้ที่เป็นชาวราศีสิงห์ที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับเพราะฉะนั้นก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับพิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่านในแต่ละวันนะครับทุกคำพยากรณ์ดีๆนั้นหมอยนได้ตั้งจิตอธิษฐานนะครับว่าให้สิ่งดีๆนั้นจงบังเกิดขึ้นจริงกับชาวราศีสิงห์ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับอะไรที่ไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไว้ในคลิปนี้นะครับอะไรผิดพลาดมาก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับก็มาดูกันนะครับว่าการงานธุรกิจของชาวราศีสิงห์นะครับใน วันที่ 16 ถึง 31 สิงหาคมนี้นะครับจะเป็นไปในรูปแบบใดกับการเปิดไพ่สำรับแรกนะครับว่า แนวทางการงานธุรกิจของท่านที่จะส่งผลทางการเงินผลประโยชน์ต่อไปนะครับให้กับชาวราศีสิงห์นะครับในรูปแบบใดบ้างไพ่ใบแรกขึ้นมานะครับ The Lovers นะครับก็เรียกว่าสถานการณ์อะไรที่เข้ามาในช่วงนี้ให้ชาวราศีสิงห์หลายท่านนะครับบางทีก็ต้องตัดสินใจเลือกนะครับกับสถานการณ์ ในเรื่องการงานธุรกิจของท่านที่มีเข้ามาต้องใช้ดุลยพินิจพิเคราะห์นะครับซึ่งบางทีอาจจะเป็นในเรื่องของการบางท่านนะครับที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานอยู่แล้วก็จะมีงานใหม่เข้ามาให้เลือกให้ตัดสินใจได้ด้วยนะครับหรือบางคนที่ว่างงานอยู่นะครับถ้ามีสถานการณ์ของการไปสมัครงานหรือมีโอกาสของการที่ถูกหยิบยื่นโอกาสให้มีงานทำเข้ามานะครับที่อาจจะเกิดขึ้นที่ทำให้ไม่ได้มีเพียงที่เดียวนะครับที่อาจจะทำให้ชาวราศีสิงห์ต้องตัดสินใจเลือกที่ใดที่หนึ่งใช้ดุลยพินิจพิเคราะห์นะครับว่าที่ใดจะดีเหมาะสมกว่าหรือบางคนอยู่ในช่วงของการตัดสินใจนะครับในการที่จะดำเนินการในเรื่องธุรกิจส่วนตัวที่จะขยับขยายกับความมั่นคงอยู่แล้วนะครับที่อาจจะเสริมเพิ่มเติมต่อยอดต่อไปนะครับหรือบางคนอยู่ในช่วงของการตัดสินใจระหว่างที่จะทำเป็นธุรกิจของตัวเองขึ้นกำลังคิดพิจารณาด้วยความรักด้วยความใส่ใจไตร่ตรองอยู่นะครับก็เรียกว่าเป็นช่วงของการ ต้องใช้การตัดสินใจ เลือกพอสมควรในช่วงนี้นะครับและก็ไปสู่ทิศทางของความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะครับเดือดซันซึ่งภาคนี้ขึ้นมาในเรื่องของเกี่ยวกับทรัพย์สินเงินทองนะครับที่จะดึงดูด เข้ามาสู่ความอุดมสมบูรณ์ให้กับชาวราศีสิงห์ต่อไปนะครับที่สร้างความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ให้เกิดขึ้นกับความสำเร็จอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีนะครับที่จะสร้างรายได้รายรับสู่ความรุ่งเรืองให้กับชาวราศีสิงห์นะครับ ที่การงานเดินหน้าได้รับการพัฒนาพุ่งตัวอย่างรวดเร็วอัศวินถือดาบนะครับที่มีเป้าหมายชัดเจนและก็ทุ่มเท พุ่งเป้าไปสู่ของความ สำเร็จดังที่ตั้งเป้าหมายเอาไว้ได้อย่างรวดเร็วในทิศทางที่รวดเร็วคล่องตัวนะครับแต่ก็ระมัดระวังเรื่องความใจร้อนบ้างเท่านั้นโดยเฉพาะพวกไฟแรงผู้ที่เป็นไฟแรงนะครับนี่อาจจะจบมาใหม่ๆที่เพิ่งเริ่มงานอะไรก็ตามนะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของความผิดพลาดได้ด้วยถ้าใจร้อนจนเกินไปนะครับแล้วก็อย่างน้อยก็ชัยชนะสู่ความสำเร็จได้ในทิศทางที่ดีนะครับอกไม้เท้าได้รับพลัง สนับสนุนเกื้อกูลในทิศทางที่ดีนะครับบางทีนั้นอาจจะมีสภาวะความหงุดหงิดหรือทำให้ใจร้อนว่างในเรื่องของสภาวะสังคมนะครับหรือบางทีในสภาวะของเพื่อนฝูงนะครับอันนี้ก็ต้องดูดีๆด้วยนะครับอย่าเพิ่งไปเอาสถานการณ์ในสังคมปัจจุบันนี้มาให้ทำเกิดความหงุดหงิดขึ้นนะครับที่อาจจะส่งผลเสียหายแต่อย่างไรก็ตามพลังของคนในครอบครัวนะครับหรือบ้านหรือรถอะไรก็ตามเป็นพลังโดยเฉพาะในเรื่องของยานพาหนะนะครับที่ใช้ในการประกอบสัมมาชีพที่จะใช้พลังขับเคลื่อน ให้คุณประโยชน์ในทิศทางที่ดีนะครับและก็เส้นทางของการเดินทางสู่ความเติบโตนั้นได้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีได้รับการชื่นชมในทิศทางที่ดีกับความเติบโตรุ่งเรืองกับความสำเร็จที่มีเข้ามาให้กับชาวราศีสิงห์นะครับไปต่อมานะครับ ก็ไปนะครับสี่ดาบนะครับ บางทีนั้นอาจจะเจอสภาวะของ บางที ลูกน้องบริวารนะครับที่อยู่ในสภาวะที่บางทีไม่ค่อยกระตือรือร้นให้กับผู้ที่เป็นหัวหน้าผู้เป็นนายจ้างสักเท่าไหร่นะครับซึ่งอาจจะทำให้เป็นอุปสรรคปัญหาให้กับ ชาวราศีสิงห์ได้นะครับซึ่งอาจจะตั้งความหงุดหงิดให้เกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับที่อาจจะมีเข้ามานะครับ หรือบางทีบางท่านก็มีเรียกว่ามีลูกน้องบริวารที่มักจะแอบหลบๆซ่อนๆนะครับที่อาจจะไปแอบหลับแอบนอนอะไรก็ตามนะครับซึ่งบางทีเรียกว่าพอหัวหน้าเจ้านายไม่อยู่ก็อาจจะใช้เวลาฟูบงีบหลับนะครับก็จะมีสภาวะนี้เกิดขึ้นได้ในสภาวะของลูกน้องบริวารที่จะมีเข้ามานะครับ แล้วก็ไปต่อมาได้รับการเกื้อกูลเกื้อหนุนในทิศทางที่ดีราชาถือถ้วยนะครับถ้าว่ามีอะไรที่เป็นพลังเข้ามาเป็นอริเป็นศัตรูหรือเป็นตัวขวางความเจริญเติบโต ให้กับชาวราศีสิงห์นะครับก็จะได้รับพลังเกื้อกูลเกื้อหนุนในทิศทางที่ดีมาช่วยอำนวย ผลประโยชน์ให้เกิดขึ้นหรือได้ที่ปรึกษาที่ดีให้คำแนะนำในทิศทางที่ดีมาช่วยเกื้อกูลเกื้อหนุนอาทร ให้ที่จะให้ชาวราศีสิงห์ที่จะพุ่งเป้าไปสู่ความสำเร็จเติบโตได้ในทิศทางที่ดีนะครับบางทีช่วยเคลียร์อะไรที่เป็นปัญหาต่างๆหรือเป็นปัญหาอะไรที่บางทีชาวราศีสิงห์ที่ไม่แตกโจทย์นะครับก็จะมีผู้เข้ามาช่วยวิเคราะห์ช่วยแก้ไขสถานการณ์ต่างๆที่เป็นอุปสรรคปัญหานั้นนะครับให้ แตกฉานสู่ความเติบโตต่อไปได้ในทิศทางที่ดีไปสู่ความรุ่งเรือง รุ่งโรจน์ต่อไปนะครับแล้วก็ไปต่อมาสถานการณ์ของ อะไรที่มันคลุมเครือนะครับ High Priestess นะครับซึ่งอาจจะส่งผลมาจากในเรื่องของอะไรที่เกี่ยวกับถ้าเป็นคู่ครองคนรักอะไรก็ได้นะครับที่อาจจะทำให้อารมณ์แปรปรวนเกิดขึ้นได้กับชาวราศีสิงห์ในช่วงนี้นะครับหรือเพศตรงข้ามหรือหุ้นส่วนอะไรก็ตามนะครับที่อาจจะเป็น มาสร้างความหงุดหงิดให้เกิดขึ้นกับ ชาวราศีสิงห์ได้เช่นกันอันนี้ก็ต้องระมัดระวังปรับอารมณ์ดีๆนะครับเพราะบางทีนั้นอะไรที่เข้ามาไม่ดังใจดังหวังของชาวราศีสิงห์แล้วก็จะทำให้มีหงุดหงิดไม่ค่อยตกอกตกใจแล้วก็อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงแปรปรวนได้อันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับซึ่งอาจจะมาจากคู่รักคู่สัมพันธ์ก็ได้ที่บางทีมีปัญหานะครับที่จะส่งผลให้เกิดขึ้นเข้ามานะครับและก็เป็นสภาวะของความคลุมเครือแต่อย่างไรก็ตามด้วยเซนส์ด้วยความรู้สึกด้วยความรู้อันศักดิ์สิทธิ์ของชาวราศีสิงห์นะครับก็จะเป็นพลังที่ดีที่จะนำพาสู่ความสว่างสดใสได้ในทิศทางที่ดีนะครับแม้จะมีสถานการณ์อะไรเข้ามาสร้างความหงุดหงิดสร้างความคลุมเครือให้เกิดขึ้นก็ตาม แล้วก็ไปต่อมานะครับการเดินหน้าสู่ความเติบโตด้วยความใส่ใจนะครับเรียกว่ามีฉันทะนะครับในเรื่องของ การดูแลงานการรักในหน้าที่อาชีพของตัวเองอัศวินถือถ้วยนะครับก็เรียกว่าเป็นข้อแรกของฉันในอิทธิบาท4นะครับที่มีฉันทะคือรักใส่ใจในเรื่องของการงานอาชีพของเราด้วยความมุ่งมั่นนะครับที่จะทำให้สู่ความสำเร็จเติบโตได้ในทิศทางที่ดีนะครับหลายคนนั้นบางที ไม่ว่าจะเป็นชาวราศีสิงห์หรือชาวราศีใดก็ตามนะครับที่บางทีมักจะถามกับตัวเองว่าทำไมการงานธุรกิจของตัวเองไม่ค่อยสำเร็จไม่ค่อยเติบโตหรือไม่ได้เป็นดังที่ใจหวังที่ปรารถนาแต่บางทีก็ลืมถามไปตัวว่าตัวเองไปว่าบางทีนั้นเรามีความรักใส่ใจในหน้าที่ของเราแล้วหรือยังมีการทุ่มเทนะครับหรือวันๆนั้นทำงานเพียงแค่บางทีก็แค่ปักชีโรยหน้าหรือบางทีก็ทำงานแบบเช้าชามเย็นชามไปเรื่อยๆนะครับก็ลักษณะแบบนี้ก็จะไม่เกิดความสำเร็จเท่าที่ควรแต่ถ้าเราทุ่มเทด้วยความใส่ใจก็เรียกว่ามีข้อแรกของอิทธิบาท4ก็คือฉันทะก็คือรักพึงพอใจในหน้าที่ของ ที่เราทำในธุรกิจที่เราดำเนินการอยู่ด้วยความใส่ใจก็จะทำให้เรามีความทุ่มเทนะครับเมื่อเรารักแล้วเราก็ปรารถนาไปสู่ของความเติบโตเมื่อมีความรักความพึงพอใจก็ทำให้เรายิ่งใฝ่หาในการที่จะมีความภาคเพียรขยันมากยิ่งขึ้นนะครับหาความรู้ความเข้าใจมามากมายมาวิเคราะห์มาพิจารณาและก็ไปสู่ของการทดลองการ สร้างให้เกิดความสำเร็จขึ้นนะครับถ้าไม่สำเร็จดังที่หวังก็มาพิจารณาใหม่นะครับเพื่อที่จะเกิดความแข็งแรงแข็งแกร่งต่อไปก็ไพ่ใบนี้ขึ้นใน ภพของมรณะนะครับแต่ว่าเราขาดตรงนี้ไปก็จะทำให้เราอ่อนแอในเชิงการงานธุรกิจได้นะครับก็ฉะนั้นจึงต้องมีพลังของข้อแรกในอิทธิบาท4นะครับก็คือมีความ รักในหน้าที่ของเรา รักโดยความพึงพอใจนะครับก็จะทำให้เราขับเคลื่อนการงานธุรกิจของเราสู่ความสำเร็จได้ในทิศทางที่มั่นคงอย่างต่อเนื่องมีความแข็งแรงแข็งแกร่งนะครับจะไม่ส่งผลในทางของความป่วยในเรื่องของการงานธุรกิจของเราให้อ่อนแอลงไปนะครับแล้วก็ป้ายใบต่อมานะครับป้ายเดท ขึ้นมาในใบที่9นะครับบางท่านก็มีสถานการณ์ของการที่จะต้องโยกย้ายเกิดขึ้นนะครับซึ่งก็เหมือนกับ ไพ่ใบแรกขึ้นมาในเรื่องของการตัดสินใจที่จะเกิดขึ้นในเลเวอร์นะครับบางสถานการณ์นั้นจะมีเข้ามาแม้บางสถานการณ์นั้นไม่เต็มใจเกิดขึ้นกับชาวราศีสิงห์ก็ตามนะครับที่บางทีอะไรจบสภาวะลงแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงหรือมีการโยกย้ายที่บางทีก็ไม่เต็มใจมากนักนะครับแต่การโยกย้ายนี้ไปสู่ทิศทางของความเจริญเติบโตมากยิ่งขึ้นนะครับที่จะมีเข้ามาเพราะว่าในภพของสุภะในเรื่องของที่จะเจริญเติบโตรุ่งเรืองมากกว่าเดิมนั่นเองที่จะมีเข้ามานะครับแม้บางสถานการณ์นั้นชาวราศีสิงห์ไม่เต็มใจก็ตามแต่ก็จำเป็นที่จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงพลิกจากสถานการณ์หนึ่งนะครับที่ไม่ตอบโจทย์ไม่เติมเต็มก็ที่จะไปสู่ทิศทางเรียกว่าพลิกสถานมือจากหน้ามือเป็นหลังมือไปสู่หลังมือหน้ามืออะไรก็แล้วแต่จากสิ่งที่ไม่ดีนะครับ ที่เป็นปัญหานั้นไปสู่ของความเติบโตรุ่งเรืองต่อไปในทิศทางที่ดีนะครับที่จะดีกว่าเดิมแม้จะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายสถานที่ก็ตามที่อาจจะมีเข้ามาบางคนก็มีโอกาสเดินทางถึงต่างประเทศอย่างที่กล่าวมานะครับเพราะว่าทิศทางของการเดินทางนั้นก็มีให้เกิดขึ้นนะครับเพราะไพ่ของการเดินทางนั้นมีมากมายนะครับทั้งอัศวินถือถ้วยทั้งไพ่หกไม้เท้าแล้วก็ทั้งอัศวิน ถือดาบนะครับแล้วก็ไพ่เดทนะครับในเรื่องของการเดินทางที่จะเกิดขึ้นนะครับแม้แต่เดอะซันก็ตามนะครับที่จะมีการขับเคลื่อน โยกย้ายเปลี่ยนแปลงไปสู่ในทิศทางของความเจริญรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้นที่จะไปสู่ในดินแดนที่มีความอุดมสมบูรณ์มีความมั่งคั่งเข้ามากับความสำเร็จที่จะนำมาซึ่งผลประโยชน์ผลรายได้ได้รับนะครับก็เป็นพลังภายใต้สำรับ ไพ่แห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเข้ามาเกื้อกูลเกื้อหนุนให้โชคชะตาของท่านเป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับแม้บางสถานการณ์ท่านจะมีอารมณ์ปรวนแปรบ้างก็ตามหรืออะไรไม่สมหวังไม่สมดังใจที่คิดเอาไว้บ้างก็ตามนะครับแต่สถานการณ์นั้นจะเกิดความพึงพอใจให้กับท่านได้ในทิศทางที่ดีด้วยความเป็นราชินีถือถ้วยนะครับกับความสำเร็จความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนี้ก็ตามแม้จะไม่ค่อยพึงพอใจกับสถานการณ์ที่เข้ามาก็ตามนะครับแต่ก็จะส่งผลไปสู่ความรุ่งเรืองรุ่งโรจน์เกิดความพึงพอใจให้กับชาวราศีสิงห์ได้ในทิศทาง ที่ดีนะครับ ที่ดีไปจากที่เคยผ่านมานะครับทีนี้มาดูในเรื่องของการเงินของ ชาวราศีสิงห์นะครับว่าการเงิน ในวันที่ 16 ถึง 31 สิงหาคมนี้การเงินของชาวราศีสิงห์จะเป็นลักษณะใด The Lover นะครับก็มาขึ้นเหมือนกับในเรื่อง ของ การงานเลยนะครับที่ใบแรกขึ้นมา The Lover นะครับสการของการตัดสินใจในเรื่องของการเงินนะครับที่จะมีเข้ามาด้วยสำหรับบางท่านและก็ในเรื่องของรายได้รายรับที่มีเข้ามาหลายเส้นทางนะครับซึ่งบางทีต้องเลือกระหว่างเส้นทางทางการเงินที่จะเข้ามาเติมเต็มว่าเส้นทางไหนที่จะให้การเงินดีมากกว่ากันนะครับจึงอาจจะต้องเลือกหรือบางทีก็บางท่านก็ตัดสินใจเลือกทั้งสองเส้นทางหรือมากกว่า2เส้นทางนะครับที่ตัดสินใจที่จะดูแลบริหารการงานธุรกิจของท่านเพื่อให้ดึงดูดรายได้รายรับเข้ามาเติมเต็มต่อไปหลายๆเส้นทางแล้วก็มีโอกาสเกี่ยวกับโชคลาภเข้ามาได้ด้วยนะครับแต่แม้จะไม่เป็นก้อนโตๆมากมายไรนักนะครับแต่ก็เข้ามาเติมเต็มให้สู่ความพึงพอใจได้ในทิศทางที่ดีกับโชคลาภแบบเสียงดวงฟลุกๆอะไรเข้ามานะครับหรือพลังแห่งการเงินที่มาด้วยพลังแห่งความรักความเสน่หานะครับที่เข้ามาเติมเต็มเข้ามาสนับสนุนการเงินให้สู่สภาพคล่องให้กับชาวราศีสิงห์ใน ช่วงครึ่งเดือนหลังของสิงหาคมนี้นะครับ แล้วก็ไปต่อมานะครับเป็นผู้ที่จะมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ทางการเงิน4เหรียญนะครับที่จะมีเงินเหลือเก็บเหลือใช้นะครับมีความประหยัดมัธยัสถ์มากยิ่งขึ้นนะครับตาที่ผ่านมานั้นชาวราศีสิงห์หลายท่านอาจจะเป็นผู้อยู่ในสภาวะของการใช้จ่ายแบบฟุ่มเฟือยสิ้นเปลืองนะครับแต่ช่วงนี้ท่านจะมีการตัดสินใจที่พินิจพิเคราะห์มากยิ่งขึ้นในการที่จะเลือกใช้เลือกจ่ายเลือกซื้อนะครับเรียกว่ามีความมัธยัสถ์มากยิ่งขึ้นใช้ในสิ่งที่มีคุณค่าที่จำเป็นเท่านั้นจึงทำให้มีการเซฟเงินไว้อย่างมั่นคงนะครับที่จะทำให้สู่ของการมีเงินเหลือเก็บเหลือใช้มีเงินด้วยความ มั่นคงอุดมสมบูรณ์ต่อไปนะครับและก็ เพราะมีสิ่งเย้ายวนเข้ามามากมายนะครับเจ็ดถ้วยที่จะดึงดูดให้ชาวราศีสิงห์นั้นต้องใช้ต้องจ่ายออกไปซึ่งโดยปกติแล้วชาวราศีสิงห์ก็มักจะเป็นแบบนี้นะครับมักจะหลงเสน่ห์ในสิ่งเย้ายวนกับสิ่งที่ดึงดูดให้ไปซื้อไปจ่ายได้ง่ายๆนะครับซึ่งบางทีก็ไม่ได้ คำนึงถึงผลประโยชน์นะครับบางทีก็ซื้อมาวางเกะกะไว้ในบ้านเต็มไปหมดหรือซื้อมา ทิ้งมาขว้างนะครับบางทีก็ไม่ได้ใช้ผลประโยชน์อะไรเลยแต่มีจ่ายเงินออกไปนะครับและก็บางทีซื้อของมาก็ไม่ได้ถูกใจหรือบางทีซื้อมาแล้วเป็นของเสียหาย ใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้ก็มีเช่นกันนะครับแต่ต่อไปนี้ก็จะมีการตัดสินใจเลือกพอสมควรอะไรที่มันยังไม่กระจ่างชัดนะครับก็จะมีการพิจารณา7 ดาบนะครับที่จะมีความระมัดระวังมากยิ่งขึ้นแต่ก็ต้องระมัดระวังในทางการเงินด้วยนะครับเพื่อความปลอดภัยชาวราศีสิงห์ในช่วงนี้นะครับที่มีผู้ที่จ้องในเรื่องของหวังผลประโยชน์ทางการเงินหรือทรัพย์สินของท่านได้ด้วยเช่นกันหรือสถานการณ์ของสิ่งเย้ายวนต่างๆนะครับที่มาหลอกมาล่อให้ชาวราศีสิงห์นั้นไปตกหลุมพราง ในไม่ว่าจะไปเรื่องของทางโลกโซเชียลที่เป็นเชิงการพนันนะครับที่ล่อ ลวงมีอะไรก็มาหลอกล่อให้ไปติดกับดักง่ายๆหรือในเรื่องของความปลอดภัยในเรื่องบ้านทรัพย์สินเงินทองรถราอะไรก็ตามนะครับการปิดบ้านปิดช่องจอดรถอะไรก็ตามนะครับหรือการให้ผู้อื่นดูแลทางการเงินนะครับบัญชีอะไรก็ตามก็ให้ระมัดระวังเป็นพิเศษด้วยความใส่ใจนะครับเพราะบางทีอาจจะมีผู้ที่หวังจะฉกฉวยกอบโกยผลประโยชน์ของท่านอยู่นะครับเพราะฉะนั้นจึงต้องใช้ความระมัดระวังเมื่อสุขุมรอบคอบท่านจะมีความปลอดภัยทางการเงินในทิศทางที่ดีด้วยความใส่ใจนะครับอกไม้เท้านะครับชัยชนะจะเกิดขึ้นเพียงแต่ให้ท่านนั้นใช้ดุลยพินิจคิดด้วยความระมัดระวังด้วยความไตร่ตรองอย่างรอบคอบนะครับ สถานการณ์อะไรที่ไม่แน่ใจก็อย่าสุ่มเสี่ยงเรือมูลนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการลงทุนอะไรในช่วงนี้ก็ระมัดระวังนะครับเพราะว่าตั้งไพ่สีเหรียญขึ้นมานะครับช่วงนี้อาจจะต้องเซฟเงินการที่จะลงทุนอะไรพิจารณาอย่างถี่ถ้วนให้รักเงินไว้อย่างเท่าชีวิตไว้ก่อนนะครับก่อนที่จะ ไปลงทุนอะไรนะครับพิจารณาอย่างถี่ถ้วนเพราะบางทีอาจจะมีผู้เข้ามาสร้างสถานการณ์นะครับที่อาจจะแอบแฝงในเรื่องของหวังผลประโยชน์ทางการเงินทางทรัพย์สินของท่านนะครับเพราะฉะนั้นอะไรที่ท่านไม่แน่ใจเดือมนขึ้นมาใช้เซนส์สัมผัสของท่านหรือภูมิความรู้ที่ รอบคอบนะครับมาพิจารณาก่อนที่จะใช้จ่ายเงินไปลงทุนอะไรก็ตามเพราะบอกแล้วว่านะครับป้ายใบแรกขึ้นมาในเรื่องของการตัดสินใจทางการเงินที่ชาวราศีสิงห์ต้องพิจารณาอย่างใคร่ครวญอย่างรอบคอบนะครับก่อนที่จะจ่ายเงินออกไปเพราะฉะนั้นต้องทุ่มเทดูแลด้วยความรักด้วยความใส่ใจก่อนที่จะจ่ายเงินออกไปนะครับอะไรไม่แน่ใจก็อย่าเพิ่งรีบด่วนปรีผลามลงทุนหรือใช้เงินออกไปให้รักษาเงินก้อนไว้ด้วยความปลอดภัยเพราะจะเจอกับสถานการณ์ที่เข้ามาเย้ายวนนะครับมาหลอกมาล่อมากดหลุม ขุดหลุมหลัก ขุดบ่อล่อปลาอะไรให้เกิดขึ้นได้เช่นกันถ้าชาวราศีสิงห์ไม่ระมัดระวังด้วยความรอบคอบนะครับก็จะทำให้ท่านนั้นสุ่มเสี่ยงเสียเงินเสียทรัพย์สินได้เพราะฉะนั้นถ้าท่านพิจารณาอย่างใคร่ครวญรอบคอบจะทำให้ท่านเดินหน้าสู่ความสำเร็จ รักษาเงินไว้ในทิศทางที่ปลอดภัยเป็นผู้ชัยชนะในทิศทางที่มั่นคงทางการ เงินต่อไปนะครับแล้วก็ไปต่อมานะครับ แม้จะมีภาระเหนื่อยก็ตาม หรือต้องทุ่มเทในช่วงนี้นะครับที่เงินจะหลั่งไหลเข้ามากับการลุยงานมากพอสมควรนะครับเรียกว่าบางท่านต้องเหน็ดต้องเหนื่อยนะครับบางทีก็ทำงานเกินเวลานะครับที่ ในเรื่องของผลผลิตในเรื่องของผลิตอะไรก็ตามหรือการให้บริการอะไรก็ตามนะครับที่มีการลุยนะครับที่จะต้องลุยต้องเหน็ดต้องเหนื่อยเงินกว่าจะได้มาก็เรียกว่าต้องเหน็ดต้องเหนื่อยแต่ก็มีรายจ่ายที่ต้องรับผิดชอบอยู่สำคัญสำคัญรออยู่เช่นกันนะครับที่ต้องจ่ายหลักๆ10ไม้เท้านะครับ แล้วก็ The Chariot นะครับการทุ่มเทแม้จะเข้ามาเยอะก็ตามแม้ งานจะหนักจะเหนื่อย ก็ตามแต่ท่านก็ทุ่มเทนะครับก็ดึงดูดเงินเข้ามาในทิศทางที่ดีนะครับบางทีก็เงินจากต่างประเทศนะครับที่ได้ดึงดูดเข้ามาโดยเฉพาะในเรื่องเกี่ยวกับทางธุรกิจยานยนต์นะครับที่ เกี่ยวกับชาวต่างชาติก็เป็นการดึงดูดเงินจากต่างประเทศเข้ามามากมายเช่นกัน The Chariot นะครับ หรือบางท่านนะครับที่อาจจะมีการเดินทางแล้วก็สามารถสร้างรายได้รายรับเข้ามาจากทิศแดนไกล3ไม้เท้านะครับการโลกสื่อสาร ทางธุรกิจโซเชียลออนไลน์นะครับก็เป็นการดึงดูดเงินก็เรียกว่าช่วงนี้วาจาก็เป็นทรัพย์เป็นเด่นเป็นพิเศษนะครับคำพูดคำจาการสื่อสารการประชาสัมพันธ์ใดๆการเจรจาใดๆหรือการไปพบปะกับหลายๆฝ่ายการเจรจาต่างๆนะครับก็จะทำให้เกิดผลสำเร็จที่จะดึงดูดเงินเข้ามาสู่ความคล่องตัวในทิศทางที่ดีนะครับหรือบางท่านมีในเรื่องของการรอในเรื่องของเงินทุนที่ผู้ ต่างถิ่นต่างพื้นที่จะมาร่วมหุ้นลงทุนนะครับที่จะทำธุรกิจอะไรที่มีการรอจังหวะอยู่นะครับแล้วก็ได้รับข่าวดีๆเส้นทางใหม่ๆทางการเงินเข้ามากับชาวราศีสิงห์นะครับถ้าไกลก่อนหน้านี้การเงินอยู่ในสภาพของความแห้งแล้งก็จะออกจากสภาวะของความแห้งแล้งแล้วก็เติบโตต่อไปทางการเงินยกระดับความเติบโตอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีไปสู่เส้นทางของความรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ทางการเงินที่จะเข้ามาสู่ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะครับแล้วก็ทำให้ท่านนั้นมีเงินเหลือเก็บเหลือใช้ พอสมควรไปในทิศทางที่รุ่งเรืองแต่ก็ต้องระมัดระวังนะครับก็อย่างที่กล่าวสถานการณ์อะไรที่สุ่มเสี่ยง ในการที่จะลงทุนอะไรก็ต้องระมัดระวังการที่จะใช้เงินก่อนไปกับก้อนใหญ่ๆก้อนโตๆสำคัญก็ให้พิจารณาอย่างถี่ถ้วนก่อนจะตัดสินใจอะไรออกไปนะครับให้ใช้ดุลยพินิจพอสมควรหรือไม่ก็ปรึกษากับผู้อื่นนะครับคนที่ไว้วางใจได้หรือเป็นคนที่รักอะไรก็ตามนะครับมาช่วยคิดช่วยตัดสินใจก็จะทำให้ท่านนั้นได้รับโอกาสของชัยชนะในทางการเงิน อย่างมั่นคงเติบโตต่อไปในทิศทางที่ดีทีนี้มาดูในเรื่องของความรักของชาวราศีสิงห์นะครับว่า วันที่ 16-31 สิงหาคมนี้ชาวราศีสิงห์การ ความรักจะเป็นในรูปแบบใดนะครับไม้เท้านะครับ ในเรื่องของการมีปากมีเสียงการผิดใจกันก็แง่แม่งอนอาจจะมีเข้ามาในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับของคู่รักคู่สัมพันธ์หรือคนคบก็ตามนะครับแต่ว่าทุกอย่างจะได้รับการคลี่คลายชัดติดนะครับได้รับการดูแลอย่างเหมาะสมในทิศทางที่ดีนะครับด้วยการ เคลียร์ให้ไปสู่ทิศทางของความสมดุลเกิดขึ้น แล้วก็ไปต่อมานะครับ The Tower สถานการณ์ของการเปลี่ยนแปลงหรือสถานการณ์อะไรที่เข้ามาแบบสายฟ้าแลบไปเกิดขึ้นได้เช่นกันให้กับชาวราศีสิงห์นะครับกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นแบบปรับปับจับปันตันด่วน และก็ในสถานการณ์ของ ความรักความสัมพันธ์ที่มีอะไรซ่อนเร้น7ดาบนะครับอาจจะส่งผลให้เกิดปัญหาการทะเลาะเบาะแว้งให้เกิดขึ้นได้เช่นกันในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีสิงห์นะครับที่อาจจะบางทีนั้นอะไรที่มันไม่เคยปรากฏแก่สายตานะครับก็จะเข้ามาให้เกิดขึ้นได้เห็นนะครับและก็อาจจะเป็นเรียกว่าเข้ามาแบบสายฟ้าแลบทำให้มีปากมีเสียงสู่การทะเลาะหรือการเป็นพ่อแง่แม่งอนอะไรเกิดขึ้นให้กับชาว ราศีสิงห์ในช่วงนี้ได้เช่นกันนะครับ The Devil นะครับ เพราะฉะนั้นหลายๆคู่ก็จะมีต้องเติมพลัง เสน่หาก็หรือหลายๆคู่ในช่วงนี้มีพลังแห่งความรักความ คลั่งไคล้กันด้วยเสน่หานะครับ หรือเรียกว่าเติมพลังแห่งการเติมเสน่หาเข้ามาเพื่อตัดจบปัญหาต่างๆนะครับอะไรที่มันเป็นความยุ่งยากในการเป็นพ่อแง่แม่งอนในการเป็นทะเลาะกันอะไรก็ตามที่ส่งผลเข้ามา ให้กับชาวราศีสิงห์ที่เกิดขึ้นแบบปุ๊บปั๊บจับปันตันด่วนนะครับในสถานการณ์นี้นะครับที่เข้ามาเหมือนสายฟ้าแลบนะครับทำให้เป็นปัญหาอาจจะเกี่ยวกับความระแวงอะไรบ้างก็ตามในความรักความสัมพันธ์อะไรที่เหมือนกลัวว่าจะมีอะไรแอบแฝงซ่อนเร้นนะครับเพราะฉะนั้นให้ปฏิบัติด้วยการทุ่มพลังแห่งเสน่หาเข้าหากันด้วยความใส่ใจนะครับดูแลความรักให้พิจารณาอย่างคู่ควรให้ความยุติธรรมทั้งสองฝ่ายนะครับอะไรถ้าไม่กระจ่างชัดก็อย่าเพิ่งไปตีโพยตีพายให้มันเป็นปัญหาในความรักความสัมพันธ์นั่นเองนะครับก็ให้ตัดจบนะครับอะไรถ้ามันยัง ซ่อนเร้นหรือว่าไม่กระจ่างชัดบางทีเราก็อาจจะคิดเองเออเองไปในความรักความสัมพันธ์นะครับเพราะฉะนั้นดูแลด้วยความเหมาะสมด้วยความสมดุลนะครับให้ความยุติธรรมด้วยกันทั้งสองฝ่ายนะครับ ให้เป็นไปอย่างถูกต้องแล้วก็เติมพลังแห่งเสน่หาเข้าหากันก็จะทำให้ความรักความสัมพันธ์ได้รับการดูแลในทิศทางที่ดีนะครับ ตัดจบอะไรที่เป็นปัญหาได้ในทิศทางที่ดีนะครับมันจะราบรื่นลงนะครับทุกอย่างจะสู่ภาวะของการ สงบสงครามลงนะครับอาดาบนะครับอะไรที่เป็นปัญหานั้นถูก ตัดจบแล้วก็เคลียร์ ราบรื่นต่อไปที่จะฟื้นฟูสู่ ความรักความสัมพันธ์ที่มีความมั่นคงต่อไปนะครับก็เป็นพ่อบ้านแม่บ้านที่ดีด้วยความใส่ใจนะครับราชินีถือถ้วยที่จะคำนึงถึงความรักความใส่ใจกันเป็นหลักให้สร้างความพึงพอใจเกิดขึ้นในทิศทางที่ดีอย่างต่อเนื่องที่ใส่ใจกันด้วยรายละเอียดต่างๆที่มีความรู้สึกดีๆนะครับราชินีถือถ้วยก็จะทำให้ความรักความสัมพันธ์ได้รับการดูแลมั่นคงต่อไปในทิศทางที่ดีเป็นพ่อบ้านแม่บ้านที่ดีและก็เติมเต็มด้วยพลังเสน่หาทั้งความหวานความโรแมนติกนะครับอัศวินถือถ้วยทั้งความคลั่งไคล้ด้วยเสน่หาเข้าหากันนะครับก็จะทำให้ความรักความสัมพันธ์เดินหน้าต่อไปในทิศทางที่มีความสุขมีความเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะไพ่ใต้สำรับนั้นเดอะซันนะครับที่รออยู่กับความ สุขความสำราญเบิกบานใจในทิศทางที่ดีที่จะมีเข้ามาและก็รู้จักปกป้องนะครับให้ความรักความสัมพันธ์ที่ดีๆนั้นได้อยู่มั่นคงต่อไปในทิศทางที่ดีบางสถานการณ์นั้นจึงจำเป็นต้องใช้ความนิ่งตัวนะครับความสุขุมรอบคอบเพื่อสยบปัญหาต่างๆนะครับไม่กระโวยกระวายก็อย่างที่กล่าวมานะครับอะไรที่ยังไม่กระจ่างชัดหรืออะไรที่ส่งผลให้เป็นปัญหาในความรักความสัมพันธ์ที่เข้ามาด้วยความหวาดระแวงคิดเองเออเองอะไรบ้างก็ตามนะครับอันนี้ก็พยายามตัดจบนะครับเพื่อสถานการณ์ต่างๆนั้นสงบลงได้ในทิศทางที่ดีนะครับแล้วก็เติมเต็มด้วยความรู้สึกความพึงพอใจเข้าหากันในทิศทางที่ดีด้วยความรักหวานที่โรแมนติกหรือความเสน่หาเติมเต็มเข้าหากันนะครับก็จะทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นเดินหน้าสู่ชีวิตรักที่สดใสรุ่งเรืองนะครับแล้วก็มีโอกาสดีๆในการที่จะสร้างทายาทให้เกิดขึ้นเข้ามาได้ด้วยนะครับแล้วก็รู้จักปกป้องกับสถานการณ์รักที่ดีๆให้มั่นคงต่อไปสร้างรั้วสร้างเกราะคุ้มกันให้แน่นหนาต่อไปนะครับไม่ได้มีปัญหาอื่นเข้ามาแทรกต่อไปอีกก็เติบโตในความรักความสัมพันธ์ต่อไปนะครับส่วนคนโสดนะครับคนโสดในช่วงนี้บางคนก็ยังอยู่กับความเป็นโสดต่อไปด้วยการที่บางทีก็ไม่ถูกใจใครง่ายๆนะครับถ้าเข้ามาไม่คู่ควรไม่เหมาะสมก็ไม่เปิดโอกาสให้เกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์นะครับที่จะมีเข้ามา หรือบางคนนะครับก็จะมีรักดีๆที่เข้ามาสร้างความพึงพอใจให้เกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับที่อาจจะมีอะไรเข้ามาสร้างสถานการณ์ให้เกิดบางทีก็มาจากลูก มาใช้บริการลูกค้าลูกขายอะไรก็ตามแต่ในสถานที่ที่ให้การบริการนะครับที่อาจจะดึงดูด คนอาจจะเป็นชาวต่างชาติที่เดินทางเข้ามาได้ด้วยนะครับมาพักมาอยู่อาศัยมาใช้บริการแล้วก็อาจจะมีความพึงพอใจเกิดขึ้นในสถานที่ที่ใช้บริการต่างๆนะครับที่อาจจะเกิดขึ้นให้เกิดความรักที่ดีๆขึ้นได้เช่นกันนะครับส่วนบางท่านก็ระมัดระวังนะครับในเรื่องพลังความรักที่เข้ามารักที่เป็นพิษนะครับรักที่มันเกิดขึ้นที่มีอะไรแอบแฝงซ่อนเร้นนะครับซึ่งชาวราศีสิงห์ก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษด้วยนะครับที่อาจจะเข้ามาแบบสายฟ้าแลบที่เป็นรักที่ไม่ได้รักที่ดีๆนะครับแต่เป็นรักที่เกี่ยวกับอะไรที่มันแอบแฝงอยู่มากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเสน่หาราคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการหวังผลประโยชน์อะไรที่แอบแฝงอยู่นะครับที่จะมีเข้ามาทำให้เกิดขึ้นกับชาวราศีสิงห์ได้นะครับเพราะฉะนั้นชาวราศีสิงห์ต้องพิจารณา อย่างคู่ควรอย่างเหมาะสมอย่างไตร่ตรองนะครับที่จะทำให้ท่านนั้นมีความปลอดภัยในความรักความสัมพันธ์อะไรถ้าสุ่มเสี่ยงให้เป็นรักที่เป็นพิษเป็นอันตรายก็ตัดจบนะครับอย่าเพิ่งพยายามสานต่อให้มันเป็นปัญหา ในความรักความสัมพันธ์ที่จะเกิดขึ้นที่อาจจะมีการสุ่มเสี่ยงในเรื่องของการเสียเนื้อเสียตัวหรือในเรื่องของการเสียทรัพย์สินอะไรเกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับอันนี้ก็พิจารณาเป็นรายๆไปนะครับก็จะทำให้ท่านนั้นปลอดภัยในสถานการณ์ของความรักความสัมพันธ์ได้ในทิศทางที่ดีที่ปลอดภัยนะครับนี่ก็คือสถานการณ์ต่างๆในเรื่องการงานการเงินและก็ความรักของผู้ที่เป็นชาวราศีสิงห์ในช่วงวันที่ 16-31 สิงหาคมนี้นะครับก็โดยประมาณนี้ก็ขอให้ชาวราศีสิงห์ทุกท่านมีความสุขสดใส มีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ